หยองทำอะไร
ปั่นจักรยาน
เออ
หมอให้ทำ
หมอให้ทำ
อือฮึ
ขาจะได้ดีขึ้นหน่อยใช่ไหม
ครับ
อืม ก็ให้ปั่นช้าๆเนาะเพราะว่า ขามันยังตึง
ห้านาที
ห้านาทีวันละนิดนะแต่อเล็กเมื่อวานเนี่ยอเล็กปั่นสิบนาที
อือฮึ แล้วห้าแล้วก็ทำอีกครับ
ห้านาทีแล้วก็หยุดแล้วก็ไปทำอีกห้านาทีใช่ ถ้าอยากหายก็ต้อง ถ้าอยากหายเร็วก็ต้องทำทำที่เหมือน หมอว่า
อือฮึ
แต่ว่าดีขึ้นไหม จริงเหรอเห็นเดินกระเพกอยู่เลย
นิดหน่อย
นิดหน่อย อืม วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปหาหมออีกนะ
สาม
วันที่สาม อืมอันนี้คือคือต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ใช่ไหม ที่เข้าเข้า เข้าอุโมงค์ใช่ไหม
Nej, nej, det är ikke den, mamma.
เอา
Nej, det är för blod.
for blue อ่ะ วันที่สามนี่
Det är för blod och han.
เออแล้ววันไหนไปไอ้นี่ ยังไม่ได้เวลา
Nej.
เอา สับสนพอเล็กไปหมอเยอะเจอแม่ก็สับสนเหมือนกันนะเนี่ยคิดว่าวันที่สามเนี่ยจะไปทำ เอ็ม อาร์ นะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ใช่เนาะ
ไม่ครับ
เออเราคิดผิด
อือฮึ
ยังไม่ได้เวลาอีก
อู้ห้าแคลอรี่
อืม ห้าแคลอรี่
ว้าวโอ้
อเล็กไม่ได้ให้เอาแคลอรี่ลูก ให้กายภาพบำบัดแบบหมอ ไอ้นี่แล้วก็จะไปหาหมอหมอเขาก็จะกายภาพบำบัดอีกแบบหนึ่ง
Men her jeg tenker det ikke får gå over tretti.
นาย อืม
Det skal være under tretti.
อืม
Jet
อืม
calorie.
อืม
Wow.
ทำไป จ้าทุกคนของ ของอีเมอันนี้ก็ซอสแล้วก็ซิลาดมันต้องกินกับซอสจ้ะแบบนี้มันจังแซ่บ อืม ราดผักราดหยังไปสิ ประมาณนี้ ก็สิน่ากินเนาะจ้ะ ปลา ปลาแซลมอนครึ่งตัวจ้ะทุกคน อันนี้สองกิโล สองกิโลเนาะจ้ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทสองกิโลเนาะจ้ะมื้อนั้นซื้อกิโล กิโลละเก้าสิบเก้าจ้ะอันนี้สองกิโลเนาะจ้ะครึ่งซีกนี่สองกิโลประมาณเจ็ดร้อยบาทจะถูกอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้ถูกแบบนี้ตลอดตลอดนะจ้ะทุกคนจ้ะ
อืม
เพราะส่วนมากนะถ้าถ้าลดราคานะจ๊ะสิซื้อได้อยู่ประมาณอย่างต่ำอะกิโลละ กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต่วันนี้เออแต่เมื่อวันเสาร์เนี่ยซื้อได้ถูกมาก ถูกมากเลยอะไรก็ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กครับ
ใหญ่
อืม ถูกมากเลยกิโลละเก้าสิบเก้า อันนี้สองกิโลก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้ชิ้นมาเริ่มเลยสองกิโลอ่ะ เนาะเล็กเนาะ
ครับ
ประมาณสองร้อยสองร้อยอ่า สองร้อยโครนเนาะ
อือหือ
นี่สองร้อยโครนก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทสองกิโล
ครับ
ถูกมากทุกคน
อือหือ
นี้อย่างนี้
ครับ
เพราะแม่ต้องดูว่าอเล็กกินเยอะกินน้อยแมทธิวกินเยอะกินน้อย วันนี้จะทำเมนูอะไร
ครับ
ดูสดๆจ้ะ ต้องทำให้พ่อห่อข้าวด้วยพ่อจะห่อข้าวไหมพรุ่งนี้วันศุกร์ ดูก่อน ได้กี่ชิ้นละ
สามอ๋อ
สี่ สี่ชิ้นนี้
ไม่ได้แค่นี้
ห้าเดี๋ยวเผื่อมีใครจะกินอีกเนาะ
อือหือ ก็นี้ไว้แข็ง
ห้าห้าชิ้น ฮะ
อันนี้ไว้ตู้แข็ง
ตู้แข็งล่ะ
อือหือ
ก็เดี๋ยวแม่
กินส้มตำ
<laughs> แม่จะกินส้มตำอีกอ่ะ
ครับ
ส้มตำแซลมอนใช่ไหมยำปลาแซลมอนครับลูกเออ
อือหือ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวแม่จะหั่นเป็น สองชิ้นแบบนี้
อือหือ
หรือจะเอาอีกชิ้นหนึ่งครับลูกเป็นหก เผื่อมีใครจะแบ่งกินเนาะเอาอีกไหมหนึ่งชิ้นเนาะ
โอเค ครับ
ชิ้นแค่นี้เนาะ
อือหือ
โอเค ตอนแรกว่าจะเอาคนละชิ้นกลัวจะไม่พอจ้ะทุกคนเผื่อป๊าป๊าห่อข้าวด้วย
อือหือ
เดี๋ยวจะไปทำเมนูอันนี้ก็หั่นสอง
ครับ
เดี๋ยวแช่ตู้แข็งไว้จ้ะนี่ทุกคน นี่ วันนี้วันนี้เราจะทำเอ่อ สเต็กปลาแซลมอนแบบต้มเนาะจ้ะทุกคนจ๋าเอาเอาปลาแซลมอน แล่เอาแล่เอาหนังหนังออกแล้วนะทุกคนนี่ อันนี้เราต้ม น้ำให้เดือด เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปจ้ะทุกคน ใส่เกลือลงไป อืมประมาณนี้จ้ะ แล้วก็ลดไฟลงให้น้ำนิ่งเนาะจ้ะทุกคนลดไฟลงให้น้ำนิ่งจ้ะ นี่ รอน้ำนิ่งแป๊บหนึ่ง โอเคจ้ะทุกคน น้ำใส่เกลือลงไปแล้วเนาะจ้ะ
อืม
แล้วก็ใส่ปลาลงไปจ้ะ
ใส่เกลือนิดหนึ่ง
ใช่
นิดหนึ่ง
มันสิได้จักตอนนี่
อือหือ
ได้ตอนเดียว ว่าสิต้มแบบนี้เป็นสิบนาทีบ่เล็ก
แปดถึงสิบนาที
แปดถึงสิบนาทีต้มแบบนี้
ครับ
ไปในน้ำจ้ะทุกคน
ใส่หนึ่งได้ครับ
ใส่อีกหนึ่งเพราะว่า
ครับ
นี่ นี่
อย่างนี้
อืม ต้มไปแบบนี้ ห้าถึงสิบเออ
แปดถึงสิบนาที
แปดถึงสิบนาที ให้เพิ่นแบบใส่ไฟอ่อนนะจ๊ะทุกคน สุกแล้วบ่เล็ก
ครับ
นี่ฮักเอ้ยอันนี้มันมันมันนะเนี่ย ท้องมันเล็ก
เดี๋ยวสองชิ้นนี้ไม่แตก
โอเคจ้ะทุกคน จะทำซอสไข่นะจ๊ะสำเร็จรูปนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ สำเร็จรูปนะ อันนี้มีน้ำ เนยแล้วก็เดี๋ยวเราใส่นมลงไปจ้ะ อันนี้ทำสองห่อก็จะเยอะหน่อยเนาะทุกคน
อือฮึ
ทำสองห่อ
อันได้ได้
อืม เนยนมน้ำ ร่วมกันสามอย่างจ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นละลายเดี๋ยวเรามาใส่ ผงสำเร็จอ่ะผงสำเร็จซอสนะจ๊ะนี่
อือฮึ แล้วอันนี้ให้ได้บอก
อะไร
ครับ
อันนี้เดี๋ยวทำเอง
อือ
ก็ตากล้องก็ยืนถือ ของ
อันนี้ให้ได้บอก
อ่ะ ต้มให้ไปแบบนี้สามนาทีเนาะจ้ะต้มไปให้เพิ่นแบบข้นๆไปให้เพิ่นแบบข้นๆจ้ะทุกคนประมาณสามนาทีจ้ะทุกอย่างอยู่ในข้างกล่องหมดเลยจ้ะไผที่เบอร์อันนี้ทุกอย่างเรียนรู้ในข้างกล่องได้เลยแต่ส่วนข่อยนี่ข่อยใส่ใจวัดล่ะน้ำนมเนยนี่ข่อยใส่ใจวัดอย่างเดียวจ้ะโอเค สามนาที ปุ๊บ ได้แล้วจ้ะทุกคน โอ้โหประมาณนี้นะ
อือฮึ
เป็นเนตซอสจ้ะทุกคนจ้ะ จ้าทุกคนอาหารวันนี้นะจ๊ะปลาแซลมอนต้มเนาะจ้ะ แล้วก็มี ผักต้มทั้งหลายนะจ๊ะทุกคนบรอกโคลี
แครอท
แครอทมันต้มจ้ะทุกคนนี่เบเนซอสนี่ทุกคนจ้ะ
มันฝรั่ง
อาหารวันนี้ สุขภาพ
อือหือ
<laughs> อาหารสุขภาพ
ทักทายทุกคน
สวัสดีทุกคนสำหรับคนสบายดี
อืม
สวัสดีครับ
ทักทายทุกคนจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อนี่
ครับ
ฮะ
วะ อะไร
อะไรของแม่
ไม่ ต้องเอาปลาก่อนใช่ไหม
ใช่เอาปลา หยิบเอาเลยก็ได้ใช้มือหยิบไปเลย
อือฮึ ผมเอาได้ด้วย
เออมันจะง่าย เอออย่างนั้นแหละ
แต่ว่าจะเอาอันไหนแม่
ว้า
เอาไหนก็ได้อันนี้ท้องปลาเอาไปเล็กแมทท้องปลาเอาอันหนึ่ง
Vad mage.
เออ อืมเอียนพาบะ
อันนี้เอาออก
อเล็กเอาชิ้นเอาชิ้นไหน
เอานี่ประมาณนี้ใหญ่
เออ อืม
ก็เอาผัก
Ta med fingrarna bara sönder.
ให้หน่อยมัน
แล้วก็ byta plats dit två.
เออเดี๋ยวให้
Ta med fingrarna.
Mm. Lite lättare, eller hur?
ง่ายใช้มือง่าย
แต่ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวให้พ่อเอามาทางนี้เลื่อนมา อันนี้ไปทางนี้ครับแม่ก็จะวุ่นวายในเด้อจ้ะทุกคนจ้ะนั่นล่ะ เย้
มันฝรั่งเอาสอง แครอทเอาอีหลี
เอาเท่าไหร่ก็เอา
เอาเท่าไหร่ เอา
บรอกโคลีมีเยอะมาก
ว้าว อันนี้คืออะไรแม่ ดับเบิลลอน
ใช่ นี่ไง
Men det var för att du har magen kvar där.
ท้องปลา
อืม
Om du lägger till din mage på den så försvinner det.
Gracias.
แบ่งๆกันจ้ะทุกคน
เป่งเป่ง อันนี้มีบรอกโคลีเยอะ
ใช่แม่
มีเยอะกินเยอะ
แม่ตั้งใจจะกินบรอกโคลีวันเนี้ย
บรอกโคลีมันแซ่บ
ใช่
อย่างนี้
อืม
ไม่มาสบิตะ
อืม
อย่างนี้
โอ้กินซอสหรือว่ากิน
Ska inte jag få?
อะไร
เอาได้ ถ้าผมอยากเอา
Vi ser om vi kan ta.
Jag tar micken till dig. Oj, ser du? Ser du här?
Ta.
Jag bara
กินเลยครับ
กินเลย
เขียบให้ทุกคนดูยังไง
Nej.
อืม
โอ้แซลมอนต้มแซ่บ
Så ska vi.
จ้าทุกคนของของอีเมอันนี้ก็ซอสแล้วก็ซิลาดมันต้องกินกับซอสจ้ะแบบนี้มันจังแซ่บ ลาดผักลาดหยังไปสิ ประมาณนี้ ก็สิน่ากินเนาะจ้ะ
นั่งกับแม่
อืม
อืม
แซ่บปะ
ครับ ดูกิน กินแซลมอนอบแล้วกินแซลมอนทอดแล้วแต่วันนี้กินแซลมอนต้ม
อืม
แซ่บ มัน fresh
ไม่ใช่ไม่ได้ชิมแซลมอน
Vad sa du?
อืม อ๋อมันนุ่มเลย
แซลมอนใส่เกลือนิดหน่อย
Ja, han sitter så här vill inte sitta bara med dig.
ท้องปลาอร่อยมาก อืม
Ja, vi har
คืออะไร
Du, var tyst. มีสีแดงอยู่
Bara jag har det.
มาชิม fresh
อืม อร่อยดีทุกคน
Väldigt god. อร่อย
แต่ว่าต้องต้มใจเย็นๆเนาะเขาเขาใส่ไฟอ่อนน่ะนะ
อือฮึ
เราก็ใส่เกลือ
อือฮึ วันนี้ทุกคนได้ขนมเยอะ ดีใจมาก
ขนมลูกอม actually.
ผมจะกินหนึ่งปี
ขอบคุณทุกคนด้วย ขอบคุณที่ซื้อขนมให้ครับ
นะครับ
อืม
อุ้มครับ
อืม
Yes, I asked it.
ดูข้างในทุกคนดู ไม่เห็นอะไรเลยไม่เป็นไร
ข้างในไม่เห็นอะไรเลย คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวกันจ้ะ
คืออะไรนี่
อืม ต้องนอนอย่างนี้อืม
ต้องนอนอย่างนี้
แม่ทูเป็นผ้าห่มแม่
เป็นผ้าห่มให้แม่
อืม
เป็นผ้าห่มให้แม่เลยเหรอ
อืม
โอ้อุ่นดีเนาะ <laughs> เอออาบน้ำแล้วเหรอ
อืม
แม่ก็อาบน้ำแล้วนี่ อาบน้ำแล้ว โอ้โห มีคนมานอนกอด เป็นผ้าห่มให้แม่ว่างั้น
อืม
เหรอ คือสิดีเนาะ เป็นผ้าห่มให้แม่ว่าสั่น หูจักว่าวนะ <laughs> ดู ดู
อืม
โอ้ นี่เห็นสิวคนหล่อ
อืม
โอ้ มีสิวด้วยนี่
อืม
เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บปะ โอ้โห โตแล้วยังจะมาเป็นผ้าห่มให้แม่อีกเนาะ
อืม
คือหูจักเว่าวนะจ๊ะ เป็นผ้าห่มให้แม่ว่าสั่น เอ๊ะ <laughs> อุ่นดีอะอุ่นมากเลย
อืม
อืม <laughs> อ้อมอ้อมกอดแม่ อุ่นเสมอ มาคือว่าจังสัน
อืม
อืม
ดู
ยอง ยองกันทำอะไรนี่
นอน
อ่าฮะ เอาสระผมเหรอ
Ja.
เอาแม่บอกให้สระพรุ่งนี้เช้า
Nej, du ser jag vaskig.
ใส่นี่หรือเปล่าใส่น้ำมันหรือเปล่า
Mm. ไม่
เฮ้ย เอาไม่ใส่น้ำมันเหรอ
ไม่
ใส่น้ำมันด้วยมันจะได้เซ็ตผม อย่างนี้เดี๋ยวมันก็เป็นฟูอย่างนี้นะลูกนี่
มันดีมาก
มันดีอะไรดู ดูหน้าผากนี่ นี่
อืม
เอ้ยยองเอ้ย
อืม
อเล็กเนี่ยเป็นบักยองนี่
อืม
อเล็กซานเดอร์นี่บักยองนี่ อันมีมีมีหน้าผากรูปหัวใจจ้ะทุกคนเบิ่ง หน้าผากรูปหัวใจเนาะ
อืม
โอ้ยเบิ่งสิวเบิ่งนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ยาว
ผมยาวแล้ว
ดู ดู
ถ้ายืดเนี่ยจะยาวมากยืดนี่
ว้าว
ไม่ต้องยืดหรอกแม่ชอบแบบนี้แหละยองยอง
ต้องยืด
อเล็กอยากยืดเหรอ นะ
อืม
ตามการบ้านเหรอ
เดี๋ยว
อาบน้ำแล้ว
ครับ
ใครๆก็ มาซบอกแม่หน่อย
อืม
ไปทำการบ้าน
ครับ อืม